วัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดน้ำมะนาวโซดานะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกใส่น้ำตาลจ้า ตามใจฉันเนาะ มักหวานก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย อันดับต่อไปน้ำร้อนจ้า น้ำต้มสุกแบบร้อนเลยเนาะ ตามใจฉันเหมือนกันค่ะ คนน้ำตาลให้ละลาย อันนี้กินแก้วแบบพอดีเนาะเพื่อน ต่อไปก็หั่นมะนาวจ้า ถ่ายคลิป หั่นมะนาวตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้หั่นเยอะเพราะว่า มะนาวบ่ค่อยสิเป็นน้ำเท่าไหร่ หั่นประมาณนี้ ต่อมาก็บีบน้ำมะนาวจ้า บีบในกระไรอยู่เลย ตัวน้ำน้อยวะ ตัวมะนาวน้ำน้อยวะ กินเองใช้มือของเจ้าเองนะคะ กินเองเนาะ ก็เลยขี้มือเจ้าของ เทน้ำลงไปค่ะ ตามด้วยโซดา แล้วแต่ยี่ห้อคนชอบนะคะ เราไม่ใส่เยอะ เรียบร้อย ใส่มะนาวลงไป เสร็จแล้วจ้า มะนาวโซดา วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตามใจข้อยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ